อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะก็อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมที่ผมพูดอ่าตกหล่นไปนะครับสำหรับกิจกรรมต้อนรับเวอร์ชันใหม่มั้งน่าจะเป็นเป็นการต้อนรับเวอร์ชันใหม่แหละก็คือเราสามารถรับของได้นะครับเพียงแค่กดล็อกอินนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลิงก์ทิ้งลิงก์กิจกรรมไว้ให้ด้านล่างเนาะนะครับเราก็มาล็อกอินใส่เซิร์ฟครับผมอ่าเซิร์ฟผมอยู่เซิร์ฟแปดสิบห้าล็อกอินเรียบร้อยครับก็มีกิจกรรมให้มารับของตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะรับได้ตอนไหนไอ้กิจกรรมผู้จองเนี่ยนะครับแต่กิจกรรมที่ผมจะให้มารับก็คือกิจกรรมอันนี้ครับผมก็คืออ่ารางวัลเวอร์ชันใหม่นะครับเลือกหนึ่งในสี่ครับผมนะแนะนำให้เลือกอันล่าสุดเพราะว่าเราจะได้โปเกมอนใหม่หนึ่งตัวแล้วก็จะได้กรอบรูปด้วยกรอบรูปเนี่ยจะบวก เอช พี หนึ่งพัน แล้วก็ speed หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยเดียวนะสำหรับ speed pure ๆแบบนี้นะครับนอกนั้นก็จริงๆไม่ต้องเลือกหรอกเลือกอันสี่ดีสุดนะครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนี้ก็คือกรอบรูปที่ผมเคยพูดไว้นั่นแหละนะโอเคมาอยู่หน้าเกมกันนะครับผมนะก็กรอบรูปที่ผมใช้อยู่เลยนี่ครับผมก็รู้สึกว่าจะได้เพชรหนึ่งร้อยด้วยนะเออได้หนึ่งร้อยได้ชิปสิบนะครับแล้วก็ได้โปเกมอนใหม่นะครับโปเกมอนเดี๋ยวผมค่อยเอามารีวิวให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันเนาะนั่นก็คือได้อ่าตัวที่ผมบอกไปเป็นตัวคาบูท็อปนั่นเองครับเป็นธาตุอะไรวะแมลงหรือเปล่าอ่ะเป็นโปเกมอนธาตุหินเว้ยนะนึกว่าเป็นแมลงหน้าตาแมลงมากเป็นหินน้ำครับผมนะเป็นโปเกมอนธาตุหินน้ำได้นิสัยมุทะลุมาก็ค่อยว่ากันแล้วกันกดล็อกไว้ก่อนเนี่ยก็ตัวนี้วิวัฒนาการร่างสองชื่อคาบูท็อปนะเป็นโปเกมอนดึกดำบรรพ์นะครับผมโอเคนะครับก็กิจกรรมตอนนี้เอ้ยก็ของแจกตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยครับอยู่ในกล่องขวัญเลยนะครับก็เพชรสามร้อยกับอีกสามร้อย หกร้อยนะพลังงานสองร้อยครับผมนะฮะแล้วก็ได้เงินกับผลไม้นะครับแล้วก็บัตรจับผลไม้นะครับประมาณนี้อ่ะขอรับมาเลยนะครับแล้วก็วิธีที่เราจะมาสมมุติว่าเราได้ของมาใช่ไหมอ่าจากกรอบนะครับผมนะเข้ามาที่บนซ้ายครับผมบนซ้ายบนซ้ายเนี่ยเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เข้าที่โปรไฟล์ครับผมอ่าแล้วเราก็เข้าไปที่กรอบล่างนะอันที่สองนะนี่ทางแถบซ้ายนะครับเห็นไหมแถบสีเหลืองอันล่างนะนะครับเริ่มมาสุดท้ายครับผมนะก็มันจะอยู่กรอบสุดท้ายนะไอ้กรอบสีแดงๆอันเนี้ยแล้วก็กดแลกได้เลยกดแลกแล้วกดใช้ได้เลยนะมันจะบวก speed อ่าร้อยห้าสิบแล้วก็บวกเลือด หนึ่งพัน นะครับประมาณนี้นะครับผมนะอันนี้คือกิจกรรมที่ผมพูดตกหล่นไปแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมไม่ได้เห็นไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตเลยนะครับคือตัวที่ผมรอคอยนะครับผมนะยักษ์เขียวครับผมนะก็มาดูกันว่ามันจะมาในรูปแบบใช้ชิปหรือว่าใช้พลังอ่าใช้ฟักทองนะครับก็ตอนนี้มีฟักทองอยู่ประมาณสามร้อยไข่สองร้อยก็จะได้แล้วนะครับก็ชิปก็น่าจะเพียงพอนะเก็บอีกหน่อยนึงนะครับตอนนี้มี สี่พันสี่ร้อย แล้วจริงๆน่าจะพอแล้วมั้งหรือมาใช้ ห้าพัน ไม่รู้นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้สั้นๆง่ายๆนะครับไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมไปทำกันนะ